ครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ วันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่ตอนแรกแอดกะว่าจะลงในชุดเทียบชนปักหลักร้อยให้นะครับ ก็มีสมาชิกนะครับทักมาขอมานะครับแอดขอชุดสองตัวบนหน่อยตรงๆก็วันนี้ก็เลยนะครับจัดทำในชุดสองตัวบนตรงๆนะครับหกชุดตรง ชุดสองตัวบนตรงๆหกชุดตรงนะครับก็ สูตรนี้นะครับเข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับ หกงวดนะครับหกงวด สูตรนี้เข้ามาหกงวดนะครับสูตรก็ เริ่มเข้านะครับตั้งแต่ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะครับ ฉะนั้นนะครับในชุดนี้ก็อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกนะครับหาซื้อล็อตเตอรี่ได้นะครับหกชุดตรงเผื่อรางวัลใหญ่เป็นของท่านนะครับ มาดูชุดแรกนะครับสูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับเราจะทำการใช้หลักพันบวกหลักสิบล่างนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบล่างทำการบวกสามคงที่นะครับผลลัพธ์ออกมาที่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นเลขตัวเดียวแล้วเราจะนำมาบวกสองคงที่นะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักร้อยและบวกหลักหน่วยทำการบวกหลักหน่วยล่างนะครับ มาดูนะครับชุดที่หนึ่งสูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับหนึ่งบวกสองนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหกเราใส่หกนะครับ หกเราจะบวกสองนะครับหกบวกสองเป็นแปด นี่ครับ ส่วนสูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ดเราใส่เจ็ดนะครับ เจ็ด เราจะทำการบวกสามคงที่และบวกสองคงที่นะครับ เจ็ดตัวนี้นะครับเราจะบวกสามคงที่เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง แอดก็จะมาจับคู่วินให้นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขทั้งหมดหกตัวก็จะเป็นที่หกเจ็ด หกศูนย์ และหกสอง นะครับ ก็จะเป็นที่แปดเจ็ด แปดศูนย์ และแปดสอง นี่ครับ ตัวเลขที่เราได้ทั้งหมดหกชุดตรงนะครับหกเจ็ด หกศูนย์ หกสอง แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง รางวัลที่หนึ่งนะครับในงวดถัดมาออกแปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับเราเข้าคู่ที่ หนึ่งนะครับเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับหนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหก หนึ่ง เราใส่หก นะครับสูตรคำนวณหาหลักสิบ ได้แล้วครับหนึ่งตัว หกบวกสองนะครับเป็นแปด นี่ครับ มาดูสูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับแปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ เป็นยี่สิบสี่นะครับเราใส่สี่ สี่เราจะบวกสามคงที่นะครับสี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ด นี่ครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ หลักหน่วยเราได้สี่ เจ็ด เก้าทีนี้แอดก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะได้ที่ หก สี่ นะครับ หก เจ็ดและหก เก้านะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นแปด สี่ แปด เจ็ด และแปด เก้า นะครับ หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้านะครับผลรางวัลในงวดถัดมาออกห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ดนะครับ นี่ครับ เก้า หก เจ็ดนะครับ เราเข้าเป็นงวดที่สองนะครับนี่ครับ สองงวดแล้วนะครับในชุดสองตัวบนตรงๆนะครับสูตรหวยสูตรนี้ก็อยากจะให้จับจ่ายซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ มาดูงวดที่สามนะครับจะเป็นยังไงนะครับงวดที่สาม หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับเป็นสิบห้าเราใส่ห้าไปเลย นี่ครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นี่ครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบ ห้านะครับเราใส่ห้า ห้าเราจะบวกสามนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองนะครับเป็นสิบ ศูนย์หลักหน่วย ทีนี้ก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะได้ที่ ห้า ห้านะครับ ห้า แปด และห้า ศูนย์ นี่ครับ ถัดมานะครับก็จะได้ที่เจ็ด ห้า เจ็ด แปด และเจ็ด ศูนย์นะครับ นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกสอง สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปดนะครับนี่ครับไปเข้ามาเป็นงวดที่สามนะครับ เราก็จะได้ที่เลขห้า หลักสิบ เลขแปด หลักหน่วยจับคู่ได้ก็จะมีห้าแปด นะครับสองตัวตรงเป็นงวดที่สามนะครับ มาดูงวดที่สี่นะครับสูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับเจ็ดบวกแปดนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามนะครับ เป็นสิบแปดนะครับ สิบห้าบวกสามนะครับเป็นสิบแปดเราใส่แปดหลักสิบ แปดเราจะทำการนะครับ แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ นี่ครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหกเราใส่หก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ทีนี้ก็จะจับคู่นะครับหนึ่ง สอง สามงวดแล้วนะครับก็จะจับคู่ได้ที่แปดหก แปดเก้า และแปดหนึ่ง นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า และศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ เราได้ทั้งหมดหกชุดตรงแปดหก แปดเก้า แปดหนึ่งนะครับศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ตัวที่ได้ในงวดถัดมาออกสองแปดหกนะครับ สองแปดหกนี่ครับเราก็เข้าอีกแล้วครับ เป็นงวดที่ สี่ นะครับ แปดหก นี่ครับเป็นงวดที่สี่นะครับ เข้ามาอีกแล้วครับสำหรับงวดที่ห้านะครับชุดคำนวณหาหลักสิบ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสอง เป็นสาม นะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้านะครับใส่เก้า เก้าบวกสาม เป็นสิบสอง สองบวกสองนะครับเป็นสี่ ทีนี้ก็จะจับคู่ให้ที่หนึ่งเก้า หนึ่งสอง นะครับหนึ่งสี่ สามเก้า สามสอง และสามสี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่สามเก้าสามสองสามสี่ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับ ออกสาม เก้าหนึ่ง ฉะนั้นนะครับในชุดหลักสิบ เราได้หนึ่งกับสองหลักหน่วยเราได้เก้าสองสี่จับคู่ได้หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่สามเก้าหนึ่งเราก็ เข้าตรงๆหนึ่งเก้าเข้าคู่ตน ตัวกลับ นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูงวดถัดมานะครับงวดที่หกนะครับ สูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นี่ครับหนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม ส่วนสูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสาม เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก นี่ครับ ผมก็จะจับคู่วินให้ที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับ สามหนึ่ง สามสี่ และสามหกนะครับ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสามหนึ่งสามสี่สามหกนะครับ ในงวดถัดมางวดล่าสุดนี่เองนะครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ เราก็ได้ที่เลขหนึ่งหนึ่ง นี่ครับ เป็นงวดที่หกนะครับสูตรนี้ เรามาไล่ดูงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่งเข้าหกเจ็ด นะครับ งวดถัดมานะครับออกหกเจ็ดเราก็ได้เป็นงวดที่สอง นะครับ ถัดมานะครับ ออกสองห้าแปด นะครับเราก็เข้าห้าแปด เหมือนเดิมนะครับ เป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ออกสองแปดหกนะครับเราได้สองแปดหก เราเข้าที่แปดหกในชุดสองตัว เหมือนเดิม นะครับ งวดที่ห้านะครับ เราได้สามเก้าหนึ่งหวยรางวัลออกสามเก้าหนึ่งเราได้คู่หนึ่งเก้านะครับ เข้าตัวโต๊ด งวดล่าสุดนะครับ เราเลขออกแปดหนึ่งหนึ่งเราก็ได้หนึ่งหนึ่งตรงชุดเดียว นะครับ เป็นงวดที่หก ฉะนั้นนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหก สิบสาม ชุดสองตัวบนตรงๆนะครับหกชุด ก็ <coughs> ไว้เป็นแนวทางนะครับชุดนี้ มาดูสูตรคำนวณหาหลักสิบ ห้าบวกแปดนะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามนะครับเป็นสิบหกเราใส่หกไปเลยครับ หกบวกสองเป็นแปด นี่นะครับ เราได้หกกับแปดนะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับเก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดนะครับ สิบแปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง นี่นะครับ ทวนตัวเลขอีกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ สูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองเป็นแปด สูตรคำนวณหาหลักหน่วยนะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกใส่หก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดทีนี้นะครับ แอดก็จะจับคู่วินให้นะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน เราก็จะได้ที่หกหก นะครับหกเก้า หกหนึ่ง นะครับ แปดหก แปดเก้า และแปดหนึ่ง นี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกย หกสาม นะครับ หนึ่งกันยายนหกสามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใครที่เจอชุดนี้แล้วนะครับเจอชุดนี้แล้วนะครับก็อยากจะ ให้หาซื้อ นะครับลอตเตอรี่ไว้ นะครับใครที่เจอในชุดนี้นะครับเลขสองตัวบน โชคของท่านอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับในงวดในหลายงวดแต่งวดนี้ไม่แน่นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราได้หกชุดตรงหก หก หก เก้า หก หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปด หนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวใครอยากได้นะครับในชุดสามตัวตรง สามตัวตรงชุดเดียวก็มีนะครับในชุดปักหลักร้อยก็มีนะครับจะชนกับตัวนี้หรือเปล่าเจอกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ นะครับเดี๋ยวใครจะ ดูชุดหลักร้อยนะครับเปรียบเทียบหลักร้อยเรามาจับใส่ตัวนี้ได้ก็น่าจะโอเคนะครับฉะนั้นหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับชุดนี้หกชุดตรงสำหรับวันนี้แอดก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ